RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่า เด็กหญิงหน้าตาน่ารักวัยสี่ขวบ ในชุดกระโปรงลายดาวสีกรมท่า นั่งกินไอศครีมอย่างเอร็ดอร่อยในสนามเด็กเล่นอยู่คนเดียว ระหว่างรอผู้เป็นแม่ยืนคุยธุระสำคัญ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือไม่ไกลนัก แก้มกลมคล้ายขนมโมจิยามเมื่อขยับริมฝีปาก ในตาสีน้ำตาลเข้ม ภายใต้ตาสองชั้นแสนหวาน ทอดมองเบื้องหน้า สลับกับหวานเย็นในมือเป็นระยะ เสียงเจี๊ยวจ้าวของเด็กเล็กที่เล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนาน ไม่อาจทำให้วินรวีรู้สึกสนุกตาม ราวกับความสุขทั้งหมดกระจุกรวมอยู่ที่ช็อกโกแลตเคลือบปลายแท่ง เธอดื่มด่ำกับของหวาน จนไม่ทันสังเกตว่ามีหญิงวัยกลางคนกำลังจ้องอย่างไม่วางตา หนู หนูจ๊ะ วินรวีหันมองทางต้นเสียง ตาแป๋วก็สะดุ้งเล็กน้อย เมื่อเห็นคนแปลกหน้าถือวิสาสะขยับเข้าใกล้ระยะประชิด กลิ่นไม่พึงประสงค์โชยเป็นระยะ เสื้อสีขาวหม่นเต็มไปด้วยรอยขาดวิ่นและคราบสกปรก ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ดวงตาลึกโหลกับโหนกแก้มสูงจนหน้าตอบทำให้เด็กน้อยขยับออกห่าง โดยไม่ละสายตาจากใบหน้า มือผายผอมคล้ายกิ่งไม้แห้ง เอื้อมมาด้านหน้า หมายจะแตะตัว ทว่ามีไอศครีมมาคั่นกลางเสียก่อน ให้ เด็กก็ยังเป็นเด็กไร้เดียงสาดั่งผ้าขาวสะอาด วินรวีเข้าใจว่าป้าคนนี้คงหิว เลยมาขอกินไอศครีมแสนอร่อยของตน ในตาสีเข้ม มองช็อกโกแลตปลายแท่ง อย่างอาลัยอาวรณ์ แต่ความใจดีที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปัน ทำให้คิดว่าคนตรงหน้าคงต้องการขนมมากกว่าเธอ โถ ช่างเป็นเด็กที่มีจิตใจงดงามจริงๆ หญิงแปลกหน้าชะงักมือ แล้วยิ้มอวดฟันซี่เล็กที่มีคราบสีดำติดเต็มไปหมด ไม่น่าเจอชีวิตแบบนี้เลย วินรวีมองสตรีวัยกลางคน แล้วเลื่อนสายตามองไอศกรีมในมือ คิ้วขมวดยุ่ง ไม่เข้าใจในสิ่งที่หล่อนกำลังพูดว่าต้องการสื่อถึงอะไร แต่มันต้องเกี่ยวกับส่วนปลายแท่งแหว่งไปหน่อยหนึ่งแน่ๆ
เว็บร้านอีบุ๊กอันดับหนึ่ง